ตอนที่สิบสาม เจ้าเมืองบาดาล เวลาผ่านไปอีกไม่นานนัก เรือก็ได้พาธนญชัยมาถึงเมืองเมืองหนึ่ง ซึ่งตั้งคดเคี้ยวยาวเหยียดไปตามลำแม่น้ำ ขณะนั้นเวลาบ่ายมากแล้ว และขณะที่เขาเบนหัวเรือเข้าไปยังท่าน้ำเบื้องหน้า เพื่อจะจอดขึ้นไปนั่นเอง ก็มีชายแก่คนหนึ่งลงมาอาบน้ำ เขาจึงร้องถามขึ้นว่า นี่ลุง ที่นี่เป็นเมืองอะไรน่ะ นรินทร์นครจ้าพ่อหนุ่ม ชายแก่ผู้นั้นตอบ เมื่อได้ยินดังนั้น ธนญชัยรู้สึกดีใจเป็นล้นพ้น เขารีบพาเรือเข้าสู่ท่า และรีบกระโดดขึ้นบนฝั่งอย่างว่องไว ขอบใจลุงมากที่กรุณาบอก เขาพูดต่อไปอย่างตื่นเต้น และข้าขอมอบเรือลำนี้ไว้ให้ลุงใช้ ข้าไปละ พูดจบรีบก้าวเท้าเดินเข้าไปในเมืองอย่างรวดเร็ว ปล่อยให้ชายแก่ผู้นั้นมองตามอย่างงุนงงสงสัยเป็นที่สุด ก็แล มันช่างเป็นคราวเคราะห์หามยามร้ายของธนญชัยแท้ๆ ขณะที่เขาเดินมาถึงประตูเมืองนั่นเอง พอดีสมุนมือขวาของอมาตย์ธินกรผู้ช่วงชิงเอาชัยชนะ พาพระธิดาของพระเจ้ากมลเสนมาถวายพระเจ้านเรนทร์แทนเขาเมื่อครั้งก่อน ซึ่งบัดนี้เป็นหัวหน้ารักษาการอยู่ที่หน้าประตู พอเห็นเข้าก็จำได้ จึงสั่งให้ทหารลูกน้องกักตัวธนญชัยไว้ก่อน ส่วนตัวเขารีบไปรายงานให้อมาตย์ธินกรเจ้านายทราบเป็นการด่วน เกิดเรื่องใหญ่แล้วท่านอมาตย์ เขาระร่ำระลักบอกเสียงเร็วปือราวกับไม่หายใจ เล่นเอาท่านอมาตย์ซึ่งกำลังทอดสกากับพวกอยู่ที่หน้าศาลาพักร้อนหน้าท้องพระโรงสะดุ้งโหยง ปัดกระดานสกากระเด็นไปทางหนึ่งอย่างลืมตัว อะไรเกิดอะไรขึ้นวะ อมาตย์ร้องถามเสียงหลง อย่าเอ็ดไป สมุนคนโปรดโบกมือห้ามพลางกลากเขาไปดึงแขนอมาตย์ลุกขึ้นมายืนห่างๆจากวงสกา แล้วกระซิบบอกว่า ไอ้ธนญชัยกลับมาแล้วท่านอมาตย์ ฮะ ไอ้ธนญชัยที่เราลากคอมันไปทิ้งตั้งแต่เมื่อคืนนะหรือ อมาตย์ธินกรย้อนถามด้วยความงุนงงสงสัย และรู้สึกเสียววูบวาบขึ้นมาที่สันหลังในทันใด มันมาได้ยังไงเสือไม่คาบมันไปกินหรือวะ ข้าไม่ทราบเหมือนกัน แต่ยังไงข้าเชื่อว่ามันเป็นไอ้ธนญชัยแน่ๆ เอ็งพบมันที่ไหนวะ ที่ประตูเมืองเมื่อกี้นี้แหละ ฮะ หมายความว่า อมาตย์ธินกรสะดุ้งโหยงอีกครั้งราวกับว่าถูกจี้ด้วยถ่านไฟ เปล่าหรอกท่านอมาตย์ สมุนคนโปรดรีบปฏิเสธอย่างรู้ทัน ท่านไม่ต้องกลัวว่าข้าจะปล่อยให้มันเข้าไปถึงพระเจ้าอยู่หัวก่อนที่จะได้รับคำสั่งจากท่าน แต่เดี๋ยวนี้มันอยู่ที่ไหนวะ อมาตย์ผู้เป็นนายชักใจชื้นขึ้น ข้าสั่งให้ทหารกักตัวมันไว้แล้ว แม่ดีมากลูกน้องข้า อมาตย์ธินกรยิ้มออกมาอย่างโล่งอก เอ็งหัวไวดีมาก นี่หากปล่อยมันเข้าไปถึงพระเจ้าเหนือหัว ข้ากับเอ็งมีหวังลำบากแน่ เพราะอะไรเอ็งก็รู้ดี แล้วเราจะจัดการกับมันยังไงต่อไปล่ะท่านอมาตย์ จึงจะไม่ให้มันเข้าไปหาพระเจ้าเหนือหัวได้ ก็จะยากเย็นอะไร เก็บมันเสียสิ เก็บมันเสียก่อนที่คนอื่นจะรู้ว่ามันรอดชีวิตกลับมา เก็บวิธีไหน เอาวิธีที่เงียบที่สุด จับมันใส่กระสอบไปถ่วมน้ำเลย อำมาตย์ผู้เป็นนายตอบได้โดยไม่คิด ไปเอ็งรีบออกไป ให้ลูกน้องเอ็งหลอกมันไปคุ้งน้ำท้ายวัง โน่น แล้วเอ็งกลับไปเอากระสอบที่บ้านข้า เลือกเอาดีๆใหม่ๆมาหน่อย เสร็จแล้วกลับมาหาข้า เราจะได้ไปด้วยกันเข้าใจไหม เข้าใจแล้วท่านอำมาตย์ สมุนเอกของอำมาตย์ธินกรรับคำ พร้อมก็ออกไปจัดการตามที่เจ้านายสั่งทันที ฝ่ายทหารลูกน้องเจ้าสมุนอำมาตย์ เมื่อได้รับคำสั่งจากนายก็บอกกับธนญชัยให้ยืนรออยู่ที่หน้าประตูทันทีว่า นี่ท่าน ท่านต้องการเข้าเฝ้าพระเจ้าเหนือหัวใช่ไหม ใช่ ธนญชัยตอบ เมื่อไรข้าจะได้พาไปเข้าสักที ขณะนี้พระเจ้าเหนือหัวประทับอยู่ที่ตำหนักท้ายเมืองโน่น เดี๋ยวข้าจะพาท่านไป ทหารพาธนญชัยเดินตัดทาง มุ่งหน้าไปสู่คุ้งแม่น้ำท้ายเมือง อันเป็นที่นัดหมายกับเจ้านายไว้ สักครู่ก็มาถึงต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งริมฝั่งแม่น้ำ เขาก็แกล้งบอกให้ธนญชัยนั่งพักเอาแรงเพื่อเป็นการถ่วงเวลารอเจ้านายของตนด้วย นั่งพักสักครู่ก่อนเถิดท่านจนจะถึงแล้ว แม่ พระเจ้าเหนือหัวมาประทับอยู่ไกลจัง ธนญชัยว่า พระองค์เสด็จมาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่นะท่าน เจ็ดวันเข้านี้แล้วแหละ ทหารปั้นเรื่อง ตอนนี้อากาศในเมืองร้อนมาก ที่นี่อยู่ริมแม่น้ำอากาศดีเย็นสบาย พระองค์จึงโปรดให้สร้างที่ประทับขึ้นที่นี่ เออ ข้ายังไม่ได้ถามท่านเลยว่าท่านมีธุระอะไรกับพระเจ้าเหนือหัวน่ะ ไม่มีอะไรมากหรอก นอกจากข้าจะเข้าเฝ้าพระองค์เพื่อถวายความจงรักภักดีเท่านั้น ธนญชัยตอบพลางเว้นระยะนิดหนึ่ง แล้วพอจะพูดต่อไป เสียงห้าวของใครคนหนึ่งก็สอดขึ้นมาทางเบื้องหลัง แต่ข้าจะไม่ยอมให้เอ็งได้เข้าเฝ้าพระเจ้าเหนือหัวเป็นอันขาด ธนญชัยหันควับมาทางเสียงนั้นด้วยความตกใจ ท่านอุมาตย์ เขาอุทานลั่นออกมา เมื่อเห็นร่างอ้วนของชายผู้สูงอายุผู้หนึ่งยืนอยู่เบื้องหลัง พร้อมด้วยช่วยฉกรรจ์หน้าเหี้ยมอีกคนหนึ่ง ซึ่งคนคนนั้นธนญชัยจำได้ดีไม่ใช่ใคร นอกจากสมุนมือขวาของอำมาตย์เจ้าเล่ห์นั่นเอง ใช่แล้วข้าเองตกใจมากหรือ ฝ่ายนั้นร้องตอบพร้อมกับหัวเราะอย่างชอบอกชอบใจ ไม่ต้องตกใจหรอกไอ้เพื่อนยาก แม้ข้าจะไม่ให้เอ็งได้เข้าเฝ้าพระเจ้าเหนือหัว แต่ข้าจะให้รางวัลตอบแทนความดีความเก่งของเอ็ง ที่ช่วยให้ข้าได้เป็นใหญ่เป็นโตอยู่ขณะนี้ นั่นก็คือส่งเอ็งไปเป็นเจ้าเมืองบาดาล ธนญชัยได้ยินดังนั้นก็พยายามบังคับใจให้เป็นปกติอย่างรวดเร็ว และชั่วอึดใจต่อมาเขาก็หัวเราะออกมาได้ ก็ดีเหมือนกันท่านอำมาตย์ ความจริงข้าก็คิดอยากไปนานแล้วเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีใครส่งไปสักที ฮ่าฮ่า เอ็งตกลงใจได้เร็วมาก อำมาตย์หัวเราะอย่างชอบใจอีกเช่นเคย เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นเอ็งต้องลงกระสอบใบนี้เดี๋ยวนี้ ข้าจะได้นำไปถ่วงให้จมน้ำ ให้เอ็งไปถึงเมืองบาดาลเร็วๆ พูดหยิบกระสอบจากมือสมุน ออกมาคลี่ โดยไม่รอช้า แต่ก่อนอื่นข้าอยากจะขอความกรุณาท่านอำมาตย์สักอย่าง ธนญชัยเอ่ยขึ้นก่อนจะลงไปในกระสอบ ไหนๆข้าก็ตกลงปลงใจจะไปไปครองเมืองบาดาลตามคำสั่งของท่านแล้ว ข้าอยากให้ท่านเขียนข้อความติดกระสอบไว้ว่า ภายในกระสอบนี้ ธนญชัยได้รับแต่งตั้งให้ครองเมืองบาดาลเท่านั้นเองแหละท่าน จะรู้กรุณาได้ไหม เอาตกลงว่ะไอ้ธนญชัย อำมาตย์เจ้าเล่ห์จัดการสั่งให้สมุนเขียนข้อความตามที่ธนญชัยบอกลงในกระดาษแผ่นใหญ่ แล้วจัดการผูกติดไว้ที่กระสอบด้วยตนเอง เสร็จแล้วจึงหันมาพูดกับธนญชัยว่า อ่ะ เรียบร้อยแล้ว เอ็งรีบเข้ากระสอบเดี๋ยวนี้ ตกลง ธนญชัยตอบ พลางจัดการเปิดปากกระสอบแล้วก้าวเข้าไปด้วยหน้าตายิ้มแย้ม เมื่อลงไปนั่งในกระสอบเรียบร้อยแล้ว เขาจึงร้องบอกอำมาตย์ว่า เอาล่ะท่านอำมาตย์ผูกปากกระสอบได้แล้ว เมื่อมัดปากกระสอบเสร็จ อำมาตย์หัวเราะร่าด้วยความชอบใจ ไอ้ธนญชัยเอ้ย บัดนี้ความตายก็ใกล้จะมาถึงเอ็งแล้ว ความจริงเอ็งเป็นคนเก่งมาก แต่ทว่ามันจะเก่งกว่าข้า เอ็งจะอยู่ต่อไปไม่ได้ ยังไงเอ็งก็ต้องตายไปเสีย ข้าจะได้สบายต่อไป เรื่องตายเป็นเรื่องเล็กท่านอำมาตย์ ธนญชัยส่งเสียงจากในกระสอบ เรื่องไปเมืองบาดาลเป็นเรื่องใหญ่ ข้าขอบใจท่านอำมาตย์ไว้ด้วยที่ส่งข้าไปเมืองบาดาล ถ้าข้าไม่ตายก็จะร่ำรวยกลับขึ้นมา เพราะข้าเชื่อว่าเมืองบาดาลต้องมีแน่ ท่านอำมาตย์คอยดูน้ำวนเป็นเครื่องหมายนะ ตรงไหนที่ปรากฏน้ำตรงนั้นแหละ คือปากทางไปเมืองบาดาล เชิญท่านทิ้งข้าได้ทันที เออ กูจะจัดการให้มึงตายโหงตายห่าไปอย่างมึงว่าแน่ไอ้ธนญชัย อำมาตย์ว่าพลางหันมาทางสมุนไปหาเหล้ากินก่อนเถอะวะ บ้านไหนมีเหล้าขายวะ มีบ้านโน้นท่านอำมาตย์บ้านฝั่งโน้น สมุนคู่ใจตอบ ว่าแต่เจ้านี่แหละไม่จัดการมาเสียก่อนหรือท่านอำมาตย์ อำมาตย์หัวเราะเสียงดัง ไม่ต้องกลัวมันหรอก ไอ้นี่มันหมดฤทธิ์เดชแล้ว ต่อให้ทำยังไงมันก็ออกจากกระสอบไม่ได้ เราเหนื่อยกันมาก ไปหาเหล้ากินให้สนุกหายเหนื่อยกันก่อนเถอะ ข้าคอแห้งพูดแทบไม่เป็นเสียงอยู่แล้วว่ะ ครั้นแล้วอำมาตย์ธินกรพร้อมด้วยสมุนอีกสองคน ก็ออกเดินทางมุ่งหน้าไปสู่บ้านที่มีน้ำทิพย์ชโลมใจทันที เพราะทุกคนต่างก็เหนื่อยเมื่อยล้า คอแห้งผากไปตามๆกัน พอดีขณะนั้นมีเรือลำหนึ่งผ่านมา อำมาตย์รีบเรียกให้ช่วยส่งข้ามฝั่ง และเพียงไม่กี่เพลาต่อมาทั้งหมดก็ได้เสพสุรากับแกล้มสมความตั้งใจทุกประการ ระหว่างนั้นเองธนญชัยผู้อยู่ในกระสอบ ก็ส่งเสียงร้องขึ้นเป็นระยะระยะว่า ไม่ไปข้าไม่ไป เสียงนั้นดังกึกก้องขึ้นเรื่อยๆเท่านั้น มีพ่อค้าวัวต่างเมืองคนหนึ่งต้อนฝูงวัวผ่านมา พอได้ยินเสียงร้องของธนญชัยเข้า เขาก็เหลียวหาดูด้วยความสงสัย เมื่อไม่เห็นตัวคนก็ยิ่งทวีความสงสัยหนักขึ้น ข้างฝ่ายธนญชัยตั้งแต่เขาได้ยินเสียงฝีเท้าของวัว เขาก็รู้สึกใจชื้นขึ้นแล้ว จึงพยายามตะเบงเสียงร้องอย่างไม่ขาดระยะ ข้าไม่ไป ข้าไม่ไป จนกระทั่งพ่อค้าวัวรู้ว่าเสียงดังมาจากกระสอบ จึงเดินเข้ามาใกล้และถามว่า ใครอยู่ในกระสอบใบนี้ ข้าเอง ธนญชัยตอบทันที ว่าที่เจ้าเมืองบาดาลที่เพิ่งได้รับแต่งตั้ง และขณะนี้กำลังเดินทางไปรับตำแหน่ง แล้วทำไมจึงต้องเข้าไปอยู่ในกระสอบอย่างนี้ พ่อค้าวัวซัก อ้าว วิธีจะไปเมืองบาดาลก็ต้องเข้าไปอยู่ในกระสอบทั้งนั้นแหละ ถ้าไม่เชื่อก็ลองอ่านดูตัวหนังสือที่เขียนไว้ข้างกระสอบสิ ธนญชัยรอจังหวะให้พ่อค้าอ่านหนังสือจนจบ และพูดต่อไปว่า แต่ข้าไม่อยากไปเลย ที่ต้องไปเพราะขัดคำสั่งไม่ได้ หมายความว่าพระเจ้าแผ่นดินแต่งตั้งขึ้นอย่างนั้นหรือ จะใครเสียอีกล่ะ ธนญชัยว่า นอกจากพระเจ้าแผ่นดินแล้วไม่มีใครแต่งตั้งได้ และไม่มีใครติดท่านท่านไปด้วยหรือ มีสิท่าน แต่ขณะนี้ข้าใช้ให้เขาไปทำพิธีบอกกล่าวให้พญานาครู้ และเตรียมตัวไว้คอยต้อนรับข้าเสียก่อน เพื่อการขลุกขลักเหมือนเมื่อคราวก่อน ท่านเคยไปแล้วหรือ ก็เคยไปแล้วนะสิ ธนญชัยปั้นเรื่อง นี่จะต้องไปเป็นอีกครั้งที่สอง ซึ่งข้าไม่อยากไปเลย ที่เมืองบาดาลมีอะไรบ้างล่ะ พ่อค้าวัวชักสนใจ โอ้ยสารพัดแหละ เงินทองอย่างนี้กองทิ้งไว้เป็นหย่อมๆไม่มีใครแลเหลียวเลย ยิ่งสาวๆแล้วยิ่งละลานตาไปหมดทีเดียว ข้าเกลียดอีตอนสาวๆนาคทั้งหลายมารุมตอมรักข้าคนเดียวเท่านั้น ถึงได้นึกเบื่อไม่อยากไป จริงๆหรือนี่ จริงๆนะสิ ไอ้ข้ามันไม่ค่อยจะชอบผู้หญิง ยิ่งมาเซ้าซี้เกาะหน้าเกาะหลังยิ่งรำคาญ งั้นให้ข้าไปแทนได้ไหม พ่อค้าวัวพูด ข้าอยากมีเมียเยอะแยะ แต่ถูกเมียหลวงรังควานเอาจนไม่มีความสุขไม่รู้จะหนีไปไหน เพิ่งจะมาพบโอกาสวันนี้เอง ถ้าท่านต้องการอย่างนั้นแล้วก็เป็นสมหวังแน่ สงสัยว่าท่านจะมีเมียนับเป็นร้อยๆเสียทีเดียว เพราะเมืองบาดาลขาดผู้ชายมีแต่ผู้หญิงเยอะแยะ ถ้างั้นขอให้ข้าไปแทนเถอะ อยากไปก็แก้ปากกระสอบข้าสิ ข้าจะได้ออกไป ธนญชัยกล่าวอย่างดีใจ พ่อค้าวัวหลงกลธนญชัย รีบจัดแจงแก้มัดกระสอบอย่างรวดเร็ว ปล่อยให้ธนญชัยออกมา ตัวก็เข้าไปนั่งอยู่ในกระสอบแทน ธนญชัยจึงจัดการมัดกระสอบเข้าอย่างเดิมและสั่งไว้ว่า พยายามอย่าพูดให้เขาจับพิรุธได้ว่าเปลี่ยนตัวเชียวนะ เดี๋ยวจะไม่ได้ไปเมืองบาดาล พ่อค้ารับคำแล้วสั่งให้ธนญชัยต้อนเอาวัวไปขายแทน ส่วนเงินที่ได้มาจากการขายวัวนั้น ช่วยเก็บไว้จนกว่าเขาจะกลับมาจากเมืองบาดาลและมาขอรับเอง ซึ่งธนญชัยก็รับคำเป็นอันดี พร้อมกับบอกลาและอวยพรให้เขาอยู่เป็นสุข เขาจัดการต้อนวัวมุ่งหน้าสู่ชายแม่น้ำอีกด้านหนึ่ง เพื่อทำอุบายหลอกอำมาตย์ธินกรเพื่อเป็นการแก้แค้น ฝ่ายอำมาตย์ทินกรซึ่งนั่งกินเหล้ากับสมุนเพลินอยู่นั้น พอนึกถึงธนญชัยขึ้นมาได้ จึงชวนสมุนออกจากร้านเหล้าเพื่อจัดการเรื่องธนญชัยให้เสร็จเสียก่อน อำมาตย์กับสมุนต่างพากันดึงหน้าอยู่แล้ว พอกลับมาถึงกระสอบที่ใส่ธนญชัยไว้ก็นึกครึ้มใจขึ้นทันที ช่วยกันร้องเพลงกล่อมเจ้าเมืองบาดาลกันหน่อยเถอะวะ อำมาตย์ว่า เอาสิ และทั้งหมดก็ส่งเสียงร้องเพลงกันอย่างครึกครื้นด้วยความลำพองใจ และช่วยกันหามกระสอบลงไปยังแม่น้ำทันที พ่อค้าวัวเมื่อได้ยินเสียงคนพูดกันถึงเมืองบาดาล ก็นึกมั่นใจว่าที่ธนญชัยพูดไว้เป็นความจริง ถึงกับนึกกระหยิ่มยิ้มย่องอยู่ในใจว่า คราวนี้เราจะได้เป็นเจ้าเมืองบาดาลมีเมียนับร้อยๆแล้ว เขาพยายามนิ่งเงียบในกระสอบตามที่ธนญชัยสั่งไว้ทุกประการ กระทั่งกระสอบถูกโยนตุ้มลงแม่น้ำ พร้อมกับเสียงหัวเราะก้องของอำมาตย์ทินกรดังขึ้น สิ้นสุดกันทีว่ะไอ้กว้างขวางคอ อำมาตย์ทินกรว่า ไปเป็นสุขเถอะไอ้ธนญชัยต่อไปนี้ข้าสบายแล้ว ครั้นแล้วก็พาสมุนกลับวังด้วยความอิ่มอกอิ่มใจเหลือประมาณ ฝ่ายธนญชัยเจ้าบัญญาเมื่อได้รอดตายไปอย่างหวุดหวิดและต้อนวัวไปสู่ชายน้ำอีกด้านหนึ่ง ระหว่างที่เดินต้อนวัว เขาก็คิดหาอุบายที่จะแก้เผ็ดอำมาตย์ทินกรไปตลอดทาง และลงว่าคนมีปัญญาอย่างธนญชัยได้คิดอ่านอะไรแล้ว เขาก็ย่อมมองเห็นช่องทางอย่างทะลุปรุโปร่งจนได้ คราวนี้ก็เช่นกัน เมื่อธนญชัยต้อนวัวมาถึงริมแม่น้ำ ฝูงวัวทั้งหมดเห็นน้ำเข้าก็ปรี่เข้าใส่ เพราะกำลังกระหายน้ำอย่างเต็มที่อยู่แล้ว ซึ่งกิริยาอาการของวัวทำให้ธนญชัยบังเกิดความคิดขึ้นมาทันที เขาจึงต้อนวัวทั้งฝูงลงไปในแม่น้ำและให้กินน้ำกันอย่างอิ่มหนำสำราญ และตัวเองก็ลงไปในน้ำต้อนวัวขึ้นจากน้ำจนครบฝูง เสร็จแล้วเขาก็ต้อนวัวกลับไปดักตรงเส้นทางที่เขาเกรงว่าทินกรจะต้องเดินผ่านหลังจากนี้ที่โยนกระสอบลงน้ำแล้ว ธนญชัยเกรงเวลาได้พอเหมาะที่สุด เพราะเมื่อเขาต้อนวัวผ่านมาถึงแยกก่อนจะเข้าเมือง ก็พอดีพบอำมาตย์ทินกรกับสมุนเดินโซเซมาถึง สวัสดีท่านอำมาตย์ ธนญชัยทักทายขึ้นก่อน ธนญชัยหรือ อำมาตย์ทินกรอ้าปากค้างแทบจะหายเมา ใช่ข้าเองธนญชัย ธนญชัยยิ้มอย่างเบิกบาน ธนญชัยที่ท่านอำมาตย์ช่วยส่งไปเมืองบาดาลนั่นแหละ ต้องขอบใจท่านเป็นอย่างมากที่ได้ช่วยข้าไป เอ๊ะ นี่เองจริงเหรอวะธนญชัย ก็ข้าจริงๆนะสิ เพิ่งขึ้นมาจากเมืองบาดาลเมื่อกี้นี้เอง เลยถือโอกาสต้อนวัวมาฝูงหนึ่งเป็นบำเหน็จมือ นี่เหรอวะวัวที่เมืองบาดาล ไม่เห็นมันผิดอะไรกับวัวบ้านเราเลยนี่หว่า อำมาตย์ย้อนถาม มันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละท่านอำมาตย์ ธนญชัยว่า แต่นี่ว่ามันขึ้นมาจากน้ำจริงๆ เห็นไหมตัวมันยังเปียกๆอยู่เลย ที่ใต้น้ำยังมีอีกหลายฝูง ข้าต้อนมาคนเดียวไม่ไหว เลยต้องตัดใจเอาเท่าที่พอจะต้อนได้ นอกจากวัวยังมีเงินทองอยู่เยอะแยะ ข้ากลัวจะหนักขึ้นจากน้ำไม่ไหวเลยไม่กล้าเอา ตั้งใจว่าจะไปหาเครื่องมือลงไปเอาใหม่ในครั้งหน้า แล้วเอ็งออกจากกระสอบยังไงวะ อำมาตย์ถามอย่างสงสัย มนุษย์นาคมาช่วยแก้และเปิดปากกระสอบให้ต้อนรับข้ากับเจ้า แถมยังชวนข้าอยู่เสียอีก แต่ข้าบอกตัวกลับ ธนญชัยปั้นเรื่องหลอก อำมาตย์ธินกรมองดูฝูงวัวอย่างอิจฉา นี่เอ็งพูดจริงๆหรือวะธนญชัย ก็จริงนะสิท่านอำมาตย์ ท่านก็เห็นอยู่กับตายังไม่เชื่อข้าอีกหรือ อำมาตย์ธินกรนิ่งมองด้วยอาการลังเล ข้าต้องไปก่อน ธนญชัยว่า วัวมันเยอะแยะต้องเอาไปขาย เอาเงินไว้ใช้เสียก่อน ว่าแล้วทำทีต้อนวัวแยกไป เดี๋ยวก่อนเว้ยธนญชัย อำมาตย์ธินกรรีบเหนี่ยวรั้งไว้ทันที ถ้าข้าลงไปบ้างจะได้ครองเมืองบาดาลไหมวะ ทำไมจะไม่ได้ ธนญชัยตอบหน้าตาเฉย เพราะขณะนี้เขาขาดเจ้าเมืองอยู่แล้ว แล้วทำยังไงข้าถึงจะลงไปเมืองบาดาลได้วะ ท่านอำมาตย์เป็นต้นตำรับส่งข้าไปเอง ไม่น่าจะต้องมาถามข้าเลย ธนญชัยตอบ ถ้าใช้ดีแล้ว ควรจะเพิ่มก้อนหินใส่กระสอบไปให้มากๆหน่อย จะได้จมถึงก้นแม่น้ำเร็วๆ เพราะระหว่างทางอากาศมันชักอึดอัด พอถึงก้นแม่น้ำแล้ว อากาศถึงจะค่อยโปร่งและหายใจสะดวก อำมาตย์ธินกรซึ่งกำลังตึงหน้าเพราะฤทธิ์สุรา สติปัญญาที่มีอยู่พลอยหายหัวไปหมด เขาหันไปปรึกษากับสมุนคู่ใจนิดนึง แล้วหันมาทางธนญชัย เอ็งช่วยส่งข้าไปเมืองบาดาลทีได้ไหมวะ ข้ากำลังอยากเป็นใหญ่เต็มทีแล้ว ได้สิท่าน ว่าแต่ช่วยข้าต้อนวัวไปไว้ที่ทุ่งโน้นหน่อย จะได้แวะไปเอากระสอบด้วย หากกระสอบใหญ่หน่อยจะได้ลงไปสบายไม่อึดอัด อำมาตย์ธินกรเห็นพ้องด้วย จึงจัดแจงช่วยธนญชัยต้อนวัวรวมไว้ที่ท้องทุ่งแห่งหนึ่ง ครั้นแล้วธนญชัยก็พาอำมาตย์ตรงไปที่แม่น้ำ เมื่อถึงริมฝั่งธนญชัยก็ทำเป็นมองหาน้ำวน พอแลเห็นเข้าก็ชี้มือบอกว่า ถ้าได้ลงไปตรงน้ำวนนั่นละก็เป็นดีแน่เชียว เพราะตรงปากปล่องเมืองบาดาลพอดี จะได้พบมนุษย์นาคโดยเร็วโดยไม่ต้องรอนาน แล้วทำยังไงถึงจะไปตรงนั้นได้วะ ต้องไปเรือท่านอำมาตย์ ธนญชัยตอบ ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะหาเรือมารับ ตอนนี้เชิญท่านอำมาตย์เข้าไปอยู่ในกระสอบรอท่าไว้ก่อนดีกว่า ขืนชักช้าชาวบ้านแถบนี้รู้แกวเข้ามาจะชิงลงไปกันใหญ่ อำมาตย์ธินกรแสดงอาการเห็นด้วยเช่นเคย เขากับสมุนอีกสองคนจึงเข้าไปอยู่ในกระสอบแต่โดยดี ธนญชัยจัดการเอาหินก้อนใหญ่มาใส่ลงไปในกระสอบ เพื่อกันไม่ให้ลอยขึ้นมาได้ แล้วจัดการผูกกระสอบอย่างแน่นหนา เสร็จแล้วกำชับว่า ท่านอำมาตย์รอข้าอยู่ที่นี่เงียบๆนะ อย่าได้ส่งเสียงเป็นอันขาด จะทำให้คนที่ผ่านมาทางนี้เขาสงสัยเอาได้ เดี๋ยวข้าจะเอาเรือมารับ ว่าแล้วธนญชัยก็ไปเที่ยวขอยืมเรือชาวบ้านแถวนั้นมาได้ลำหนึ่ง และพยายามจอดเทียบข้างตลิ่ง ต่อจากนั้นเขาก็กลิ้งกระสอบที่ใส่อำมาตย์กับสมุนลงไปในเรือ แล้วพายออกไปสู่กลางแม่น้ำ แต่แทนที่เขาจะส่งกระสอบนั้นลงกลางแม่น้ำ กลับพายมุ่งไปยังท่าตรงหน้าเมือง แล้วพอมาถึงก็จัดแจงเทียบเรือเรียบร้อย ขึ้นไปจ้างหนุ่มรูปร่างแข็งแรงสองสามคนให้มาช่วยแบกกระสอบขึ้นจากเรือ มุ่งหน้าตรงไปยังพระราชวังโดยเร็ว ครั้นถึงประตูวังก็ให้ทหารรักษาการเข้าไปทูลพระเจ้าเหนือหัวว่า ตนต้องการถวายของมีค่าแก่พระองค์ ครั้นทหารรักษาการอนุญาตก็รีบเข้าไปยังท้องพระโรงให้วางกระสอบลงตรงหน้าพระที่นั่ง และตัวเขาคลานเข้าไปกราบทูลพระเจ้านเรนทร์ทันที ขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้า ข้าธนญชัยได้มาเฝ้าพระองค์แล้วพะยะค่ะ ธนญชัย พระเจ้านเรนทร์รับสั่งออกมาด้วยความงุนงงสงสัยเป็นพระทัยเป็นที่สุด เอ็งจริงๆหรือนี่ จริงพะยะค่ะ ข้าธนญชัยที่อาสาพระองค์ไปแข่งขันขโมยกับพระเจ้ากมลเสน เพื่อนำพระธิดามาถวายพระโอรสนั่นแหละ ธนญชัยทูลพลางคลานเข้าไปใกล้ ไหนอมาตย์ทินกรบอกข้าว่าเอ็งถูกเสือคาบไปกินระหว่างทางเสียแล้ว ทำไมเอ็งถึงรอดมาได้ล่ะ เอ็งเล่าให้ข้าฟังหน่อยสิ ข้ากำลังจะเล่าถวายพระองค์เดี๋ยวนี้พะยะค่ะ แต่ตอนที่เอ็งแพ้พนันพระเจ้ากมลเสน ไม่ต้องเล่านะข้ารู้แล้ว พระเจ้านเรนทร์รับสั่งย้ำตามที่พระองค์ทรงสดับมาจากอำมาตย์ทินกร เล่นเอาธนญชัยนิ่งงันไปเป็นครู่ แต่แล้วจึงทูลขึ้นว่า อันตอนที่ข้าแพ้พนันนั้น พระองค์คงทราบจากอำมาตย์ทินกรอีกนะสิพะยะค่ะ ก็เขาเป็นผู้นำพระธิดาพระเจ้ากมลเสนมานี่ ธนญชัยเรื่องราวต่างๆข้าก็ต้องฟังจากเขาเพียงคนเดียว อำมาตย์ทินกรนี่เขาเก่งนะ แม่ ข้าเสียใจเหลือเกินที่พระองค์ยังทรงเชื่อง่ายอยู่ตามเคย ไอ้ธนญชัย พระเจ้านเรนทร์เกรี้ยวกราดขึ้นมาทันที เอ็งกล้าสบประมาทข้าถึงเพียงนี้เชียวหรือ ขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้า ธนญชัยทูลอย่างไม่สะทกสะท้าน ก่อนที่พระองค์จะพิโรธข้า ขอให้ข้าได้ถวายของมีค่าแด่พระองค์ก่อนเถอะ ข้าเพิ่งได้มาสามกระสอบพอดี และข้าตั้งใจจะนำมาถวายพระองค์จริงๆ อะไรของเอ็งวะไอ้ธนญชัย พระสุรเสียงต่ำลงเล็กน้อย สัตว์จากเมืองบาดาลพะยะค่ะ ข้าใส่มาในกระสอบละตัว และบางทีสัตว์ทั้งสามตัวนี้แหละ จะเป็นผู้ทูลให้พระองค์ได้ทราบว่าอะไรเป็นอะไร ทูลพลางกลิ้งกระสอบทั้งสามเข้าไปจนติดพระที่นั่งแล้วนิ่งเฉย ฝ่ายพระเจ้านเรนทร์รีบสั่งให้ทหารแก้เชือกที่ปากกระสอบออก แล้วลากสัตว์จากเมืองบาดาลที่อยู่ในนั้นออกมาพร้อมกันทั้งสามตัว ทันใดนั้น พระองค์ก็อุทานออกมาเสียงลั่น อมาตย์ทินกร ใช่แล้วพะยะค่ะ ธนญชัยทูลตอบทันที และถัดไปคือสมุนของเขา เขาเพิ่งกลับมาจากเมืองบาดาลพะยะค่ะ เรื่องราวมันเป็นยังไงวะ ข้างงไปหมดแล้ว พระเจ้าเหนือหัวส่ายพระพักตร์ด้วยความปวดพระเศียรเป็นที่สุด ไหนไอ้ธนญชัยลองเล่าให้ข้าฟังหน่อยสิ ข้ากำลังจะเล่าเดี๋ยวนี้พะยะค่ะ ธนญชัยทูลพางเล่าเรื่องราวถวายพระเจ้าเหนือหัว นับตั้งแต่เขาขึ้นท่าเรือ แล้วถูกสมุนอมาตย์ทินกรหลอกไปถ่วงน้ำ จนกระทั่งแก้ตก แล้วหลอกอมาตย์ทินกรไปเมืองบาดาลบ้าง และท้ายที่สุดก็นำคนทั้งสามใส่กระสอบมาถวาย และทูลในที่สุดว่า ขอพระองค์ได้โปรดพิจารณาดูเถิดพะยะค่ะ การที่อมาตย์ทินกรหลอกข้าไปถ่วงน้ำในครั้งนี้ ก็เพราะเหตุที่เขาหักหลังข้า กลัวข้าจะมาเข้าเฝ้าทูลถวายความจริงให้พระองค์ทราบนั่นเอง ยังไง ข้าคิดว่าหากพระองค์จะรับสั่งถามเอาความจริงกับเขาขณะนี้ คงจะเป็นการดีแน่พะยะค่ะ แต่ข้าไม่กลัวเอ็งโว้ยไอ้ธนญชัย อมาตย์ทินกรแย้งขึ้นทันที ถ้าอย่างนั้นข้าว่าควรจะทูลเชิญพระสุนิสาผู้เป็นคนกลางมาตัดสินดีกว่าพะยะค่ะ ธนญชัยทูล พระเจ้านเรนทร์ทรงตกลงตาม และให้ทหารไปเรียกพระสุนิสา พระธิดาของพระเจ้ากมลเสนมาทันที นี่ลูกหญิง พระเจ้านเรนทร์รับสั่งกับพระสุนิสาทันใดที่มาถึง ไหนลองบอกพ่อสิว่า ตอนที่ไปพนันขโมยสามอย่างกับพระธิดาของลูกนั้น คนของพ่อสองคนหรือธนญชัยกับอมาตย์ทินกรใครแพ้ใครชนะกันแน่ คนที่ชื่อธนญชัยเพคะ พระสุนิสาทูล ธนญชัย พระราชาทวนคำจริงหรือลูก จริงเพคะ หม่อมฉันจำได้ดี อมาตย์ทินกรกับลูกน้องแพ้พนันตั้งแต่หนแรก และยังไปตักน้ำส่งให้หม่อมฉันเลย แล้วทำไมเจ้าธนญชัยไม่นำขบวนเกียรติยศของลูกมาล่ะ เขานำมาเพคะ แต่มาถึงระหว่างทางคืนนั้น หม่อมฉันก็หลับไป พอรุ่งเช้าอมาตย์ทินกรก็บอกว่า ธนญชัยถูกเสือคาบไปกินแล้ว ต่อไปนี้เขาในฐานะอมาตย์ของพระองค์จะนำขบวนเอง แต่ข้าไม่ได้ถูกเสือคาบไปหรอกพะยะค่ะ ธนญชัยทูลตอบ ข้าถูกโจรจับไปต่างหาก แต่มันจะจับข้าไปจากที่ไหนอย่างไรข้าไม่ทราบเพราะหลับสนิทไปเหมือนกัน พอตื่นขึ้นก็เห็นโจรเตรียมจะเชือดคอข้าบูชาเจ้าแม่กาลีแล้ว เดี๋ยวธนญชัย พระราชาโบกหัตถ์ห้าม พลางหันมาทางพระสุนิสา นี่ ลูกหญิง เมื่อลูกทราบดีอย่างนี้ทำไมไม่บอกพ่อเสียแต่แรกล่ะ เป็นความผิดของหม่อมฉันเอง หม่อมฉันลืมไปต้องขอประทานอภัยเพคะ เอาล่ะ ถ้าเช่นนั้นก็แล้วไป คราวนี้มาถึงเจ้าธินกรของข้า ไหนเอ็งลองบอกความจริงกับข้าสิว่า เมื่อเอ็งแพ้พนันทำไมถึงหลอกข้าว่าชนะ และเอ็งทำอะไรกับธนญชัยมัน ขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้า อำมาตย์ธินกรตัวสั่น เพราะไม่มีทางเลี่ยงไปได้อีก ข้าผิดไปแล้วพะยะค่ะ เอ็งทำผิดเพราะอิจฉาตาร้อนธนญชัยใช่ไหม ไหนเล่าให้ข้าฟังซิว่าเอ็งทำยังไง ข้าใช้ยาลมแล้วจับธนญชัยแบกไว้ไปทิ้งที่ต้นไม้ใหญ่กลางป่าพะยะค่ะ แม่เอ็งเก่งไม่ใช่เล่น พระเจ้านเรนทร์แค่นพระสรวลออกมาอย่างเสียงลั่น ดีแล้ว ต่อไปนี้เชิญเอ็งกับลูกน้องไปเก่งที่เมืองบาดาลเถอะ ที่เมืองข้าไม่ต้องการเอ็งเสียแล้ว นี่ทหาร เอาไอ้อมาตย์กับเจ้าสองคนนี้เข้ากระสอบ แล้วแบกไปโยนทิ้งแม่น้ำเดี๋ยวนี้ ทหารที่ยืนเฝ้าอยู่ข้างพระที่นั่ง เมื่อได้รับพระกระแสรับสั่งดังนั้น ก็มิรอช้า กูกันเข้าจับอมาตย์ธินกรกับสมุนอีกสองคนเข้ากระสอบแบกไปโยนทิ้งแม่น้ำทันที ครั้นทหารแบกกระสอบที่ใส่อมาตย์ธินกรกับสมุนออกไปแล้ว องค์ราชาก็หันมาทางธนญชัย พลางรับสั่งด้วยพระสุรเสียงแจ่มใสว่า ข้าต้องขอโทษเอ็งด้วยธนญชัย ที่หลงเข้าใจผิดเพราะข้าหูเบา เชื่อง่ายอย่างที่เอ็งว่า เอาล่ะ ต่อไปนี้ข้าจะตอบแทนความดีความเก่งของเอ็งให้สมใจทีเดียว ข้าขอแต่งตั้งให้เอ็งเป็นอมาตย์ผู้ใหญ่ของข้านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ครั้นแล้ว พระราชาประทานทรัพย์สินเงินทองตลอดทั้งที่อยู่อาศัย ข้าทาสบริวารแก่เขาอย่างมากมาย เป็นอันว่าธนญชัยได้รับราชการสนองพระเดชพระคุณเจ้านเรนทร์ด้วยความสุขสบายอีกดุจเดิม